สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมา ทำเมนู ผัดเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ด มะละกอ นะผัดเผ็ดมะละกอ ใส่หมูนะคะ หมูสไลด์พี่สิริก็สไลด์หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว พริกเครื่องแกงค่ะ พร้อมกับกะปินิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเวลาผัดเครื่องแกงเราจะใส่กะปิไปนิดนึง เราจะผัดแบบไม่ใช้น้ำมัน เนาะเราจะผัดแบบผัดคั่วเนาะ ผัดแกงคั่วมะละกอ มะละกอก็ ใช้ขูดแล้วเนาะเรียบร้อย ปรุงรสก็มีน้ำตาลเกลือผงปรุงรสดีน้ำปลาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปชมวิธีการทำนะเป็นอาหารเมนูบ้านๆง่ายๆของครัวพี่สิรินะคะ พี่สิริก็เอาหมูกับพริกแกงมาผัดไม่ต้องใช้น้ำมันเนาะเมื่อกี้พี่สิริ ลืมเปิดกล้องให้เพื่อนดูตอนผัดพริกแกงเนาะ แล้วก็คั่วพริกแกงกับหมูเนี่ยนะคะแล้วก็กะปิ คั่วจนหอมแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ อันนี้ เราก็จะใช้ไฟแรงเราใช้ไฟ กลางๆนะคะ ตอนที่เราต้องปรุงเครื่อง ก็ใส่เหยาะน้ำปลาไปเพื่อให้หมู เกิดความหอมอร่อย เสร็จแล้วก็ เหยาะผงปรุงรสดีลงไปใครชอบนัวหลายก็ใส่ลงไปผัดตอนนี้เลย แล้วก็ใส่ มะละกอลงไปผัดเลย เราจะใช้น้ำนิดนึงเนาะเพื่อน ให้มีน้ำขลุกขลิก จะได้ไม่แห้งเกินไป ในระหว่างนี้เราก็ปรุงรสเลย นะ ใครชอบรสอะไรก็ใส่ ไป ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ตัดน้ำตาลให้ออกหวานนิดนึง สัก ช้อนหนึ่ง แล้วก็ผัด คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ที่มะละกอเราก็นิ่มแล้วสุกแล้ว ก็ชิมรสชาติ ว่า มีรสอะไรอร่อยไหม เสร็จแล้วเพื่อนๆ ใส่ใบกะเพราลงไป เพิ่มความหอม เป็นเมนูบ้านๆของพี่สิ ง่ายๆ เท่านี้เราก็ได้อาหารแบบว่า แซ่บ นัว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นะ แซ่บไหมคะเพื่อนๆเป็นตาแซ่บไหมคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เพื่อนๆใครหิวก็แวะมาเด้อ แวะมาเลยค่ะ มาค่ะ เมนูบ้านๆอาหารลูกทุ่ง ผัดคั่วมะละกอใส่หมู แซ่บหลาย นะ แซ่บๆนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าอร่อยเมนูนี้ แซ่บ แซ่บซีส